ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพิชานันโชตินันนะคะ เป็นนักกิจกรรมบำบัดค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับคำว่านักกิจกรรมบำบัดนะคะ คืออะไรนะคะ เป็นวิชาชีพทางการแพทย์แขนงหนึ่งค่ะ ที่มีการประยุกต์ใช้กิจกรรมต่างๆ ในกิจวัตรประจำวันนะคะ เพื่อฟื้นฟูผู้สูงอายุนะคะ สำหรับหลักๆเลยนะคะ กิจกรรมบำบัดนะคะ ก็จะให้บริการในกลุ่มผู้ป่วยที่มีปัญหา หนึ่ง ด้านการกลืนนะคะ สอง ด้านการความสามารถในการเคลื่อนไหวของแขนในการหยิบจับของนะคะ แล้วก็ สาม ในเรื่องของความคิดและความจำค่ะ ค่ะ นักกิจกรรมบำบัดหรือ โอ ที นะคะ เป็นหนึ่งในบุคลากรทางการแพทย์ที่ได้รับการอบรมและได้รับใบประกอบวิชาชีพค่ะ ทำหน้าที่ในการประเมิน วิเคราะห์ปัญหา วางแผนการรักษาร่วมกันกับผู้ป่วยและครอบครัวนะคะ พร้อมกับให้การรักษาติดตามผลการรักษา ทั้งทางด้านกายภาพ ทางด้านจิตใจ รวมถึง Cognitive Training นะคะ หรือที่เรียกกันว่าโปรแกรมกระตุ้นการรับรู้และความเข้าใจค่ะ ซึ่งมีสาเหตุมาจากโรคต่างๆนะคะ เช่น โรคหลอดเลือดสมอง โรคสมองเสื่อม โรคอัลไซเมอร์ และโรคพาร์กินสันค่ะ ค่ะ กิจกรรมบำบัดและกายภาพบำบัดต่างกันอย่างไรนะคะ เป็นการฟื้นฟูร่างกายเช่นเดียวกัน แต่แตกต่างกันตรงที่กิจกรรมที่ใช้ในการฟื้นฟู โดยกายภาพบำบัดนะคะ มุ่งเน้นไปที่การฟื้นฟูกล้ามเนื้อมัดใหญ่ การเคลื่อนไหว การทรงตัว การลดอาการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อ เพื่อช่วยให้ร่างกายกลับมามีความแข็งแรง และทำงานได้อย่างปกติค่ะ ในขณะที่กิจกรรมบำบัดมุ่งเน้นไปที่กล้ามเนื้อมัดเล็ก การปรับปรุงความสามารถในกิจวัตรประจำวัน และคุณภาพในชีวิต เพื่อให้สามารถช่วยเหลือตัวเองได้มากที่สุด และลดภาวะการพึ่งพิงค่ะ ดังนั้นกิจกรรมบำบัดมีส่วนเกี่ยวข้องในการฟื้นฟูผู้ป่วยที่ต้องการฝึกการทำงานของมือ การกลืน การดูดน้ำ และการมองเห็นเป็นต้นค่ะ ค่ะ สำหรับหลักการในการเลือกกิจกรรมให้กับผู้สูงอายุนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะต้องประเมินหาความสามารถและความสนใจของผู้สูงอายุก่อนค่ะ ว่าอยู่ในระดับไหนนะคะ แล้วหลังจากนั้นค่ะ จึงจะสามารถออกแบบโปรแกรมการรักษาให้กับผู้สูงอายุได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ หากผู้สูงอายุมีอาชีพเดิมเป็นครูนะคะ เราก็มีปัญหาในเรื่องของความคิดความจำค่ะ เราอาจจะใช้ในส่วนของเนื้อหาหรือบทเรียนที่เป็นแบบฝึกหัดเบื้องต้นง่ายๆนะคะ เพื่อฝึกในเรื่องของความคิดความจำค่ะ เช่น การคำนวณง่ายๆ การเติมคำหรือว่า การเติมตัวอักษรพยัญชนะต่างๆ เป็นต้นค่ะค่ะสำหรับกิจกรรมบำบัดแบบหนึ่งต่อหนึ่งที่ทำในศูนย์สูงอายุนะคะ ก็จะยกตัวอย่างทั้งหมดเป็น สาม กิจกรรมค่ะ กิจกรรมแรกนะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมกระตุ้นการรับรู้และความเข้าใจนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเหมาะสำหรับผู้ป่วยที่มีปัญหาเกี่ยวกับความคิดความจำหรือภาวะสมองเสื่อมนะคะ จะช่วยกระตุ้นฟื้นฟูความคิดความจำค่ะของผู้สูงอายุนะคะ ให้กลับมาใกล้เคียงกับปกติ หรือการคงสภาพไว้นะคะ เพื่อไม่ให้เสื่อมถอยไปมากกว่าเดิมนะสองนะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมเพิ่มการเคลื่อนไหวของแขนและมือค่ะ กิจกรรมตรงนี้นะคะ ก็จะเหมาะสมสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุที่มีภาวะอ่อนแรงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากสาเหตุของโรคหลอดเลือดสมองนะคะ หรือว่าจากการผ่าตัดต่างๆนะคะ ตรงนี้นะคะเราก็จะเน้นเพิ่มความแข็งแรงของแขนและมือค่ะ เพื่อให้แขนและมือนะคะ สามารถกลับมาใช้ในกิจวัตรประจำวันเบื้องต้นง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัว การตักอาหารทานเอง หรือว่าการเขียนนะคะ ให้กลับมาใกล้เคียงกับปกติมากที่สุดนะคะ และกิจกรรมที่สามนะคะ เป็นกิจกรรมการกลืนค่ะ ตรงนี้นะคะเราก็จะเน้นในเรื่องของกระตุ้นกล้ามเนื้อต่างๆนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับการกลืนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกล้ามเนื้อปาก กล้ามเนื้อลิ้น ขากรรไกรนะคะ เพื่อให้มีความแข็งแรงค่ะ แล้วก็ทำให้ผู้ป่วยนะคะ สามารถกลับมากลืนอาหารได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ แล้วก็ลดความเสี่ยงจากภาวะการสำลักได้ด้วยค่ะค่ะ กิจกรรมบำบัดนะคะ ช่วยให้ผู้สูงอายุดีขึ้นอย่างไรนะคะ หนึ่งนะคะ ช่วยในเรื่องของการทำงานของสมองค่ะ กระตุ้นสร้างเส้นประสาทและการเชื่อมโยงของสมองนะคะ ช่วยพัฒนาการเรียนรู้และการปรับตัวของเส้นประสาทได้เป็นอย่างดีค่ะ ช่วยพัฒนาทักษะการประสานงานของระบบร่างกายนะคะ เนื่องจากการทำกิจกรรมของเรานะคะ ก็จะออกแบบให้มีการเคลื่อนไหวของแขนของมือและตาให้มีความสัมพันธ์กันค่ะ ก็จะช่วยในเรื่องของความคิดจะต้องมีการใช้ทักษะหลายๆด้านร่วมกันนะคะ และจากการประสานการทำงานของระบบต่างๆของร่างกายร่วมกันนะคะ ก็จะทำให้ร่างกายนะคะ กลับมามีความแข็งแรงแล้วก็เคลื่อนไหวได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะค่ะ และลำดับสุดท้ายนะคะ ก็จะช่วยในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ป่วยค่ะ เนื่องจากการใช้กิจกรรมที่มีความหลากหลายของเรานะคะ ก็จะทำให้ผู้ป่วยนะคะ มีความรู้สึกถึงความสำเร็จค่ะในกิจกรรมที่ทำนะคะ แล้วก็ทำให้มีความมั่นใจนะคะ ในการที่จะฝึกฝนแล้วก็ทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเองค่ะ และนำไปสู่การทำให้ผู้ป่วยนะคะ สามารถพึ่งพาตัวเองได้มากที่สุดนะคะค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ เคยมีหนึ่งเคสค่ะ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการกลืนและการเคลื่อนไหวของมือนะคะ เคสนี้นะคะได้เข้ารับการบำบัดทางด้านกิจกรรมบำบัดกับทางศูนย์นะคะ เป็นระยะเวลาประมาณ สามถึงสี่ เดือนค่ะ คนไข้นะคะ สามารถกลับมา ทานอาหารได้เองค่ะ จากเดิมนะคะที่ต้องใส่สายฟีดอาหารนะคะ แล้วก็ในเรื่องของมือนะคะ คนไข้ก็สามารถที่จะกลับไปช่วยเหลือตัวเองในกิจวัตรประจำวันต่างๆ ที่ต้องใช้สองมือร่วมกันในการทำงานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการอาบน้ำสระผม การใส่เสื้อผ้า รวมถึงกลับไปทำงานเดิมได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ค่ะ โดยนักกิจกรรมบำบัดของศูนย์ KS Homecare นะคะ ได้มีใบประกอบวิชาชีพและผ่านการอบรมค่ะ ก็จะสามารถประเมินและออกแบบกิจกรรมให้ตรงกับปัญหาและความต้องการของผู้รับบริการได้อย่างมากที่สุดนะคะ เพื่อทำให้การฟื้นฟูรักษานะคะ มีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะสำหรับใครนะคะกำลังมองหาศูนย์ผู้สูงอายุหรือผู้มีภาวะพึ่งพิงนะคะ ก็ขอฝาก KS Homecare ค่ะ ไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ขอบคุณค่ะ